ท่ามกลางตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตที่พุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะในช่วง 7 วันนะครับทำให้มีการคาดการณ์ว่านอกจากไทยจะไม่สามารถคุมโควิดได้แล้วมาตรการล็อกดาวน์ที่ใช้อยู่จะสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจถึง1ล้านล้านบาทด้วยครับ นายธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจบอกว่าผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่เพิ่มขึ้นทุกวันจนเกือบแตะ 15,000 ราย อาจจะทำให้ศบคจำเป็นต้องล็อกดาวน์ทั้งประเทศเพราะว่าการล็อกดาวน์3ครั้งที่ผ่านมาควบคุมการระบาดไม่ได้ ธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาบอกแล้วว่าการล็อกดาวน์ยืดเยื้อทำให้ GDP ของประเทศหายไป 2% ซึ่งก็ตรงกับหอการค้าไทยที่ประเมินว่าหากล็อกดาวน์ยืดเยื้อเศรษฐกิจจะเสียหายไปเดือนละ 400,000 ถึง 500,000 ล้านบาท หากมีการล็อกดาวน์2เดือนเศรษฐกิจก็จะเสียหายไป 800,000 ล้านจนถึง1ล้านล้านบาทเลยทีเดียว ดังนั้นรัฐบาลต้องมีมาตรการเยียวยาเพิ่มหากเงินกู้จากพรก. 500,000 ล้านบาทไม่พอก็ต้องออกพรก.กู้อีก 500,000 ล้านบาทเป็นเงินกู้1ล้านล้านบาทเพื่ออัดฉีดเศรษฐกิจให้เท่ากับเม็ดเงินที่สูญเสียไปครับ